สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Canon นะครับ ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับผม คือโดยปกตินะครับ ถ้าเอาแบบเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับผมตัวเครื่องมันก็จะมี power supply นะครับ คือตัวจ่ายไฟนะครับ ถ้ามันมีไฟนะครับ เวลาเราเสียบนะครับเนี่ยเสียบสายไฟเข้าไปนะครับ มันจะมีการ spark ของไฟนะครับผม มันจะมีการ spark ของไฟนะครับผม ถ้าสมมติว่ามันไม่มีการ spark ของไฟนะครับ หรือมันเงียบนะครับ ผมสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นที่ตัว power supply นะครับผมหรือตัวจ่ายไฟนะครับ เราอาจจะต้องลองเปลี่ยน power ดูนะครับ ถ้าไม่หายก็คงต้องเป็น mainboard นะครับผม ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน power supply ดูก่อนนะครับผม การเปลี่ยน power supply นะครับผมเวลาเรายกเครื่องขึ้นมานะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ผมตรงนี้นะ ตรงมือผมนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ครับนะฮะงัดตรงนี้นะครับ ผมนี่ครับพองัดมันก็จะหลุดออกมานะครับ ผมนี่นะครับ ตัว power supply นะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ผมว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับ พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาใส่เข้าคืนนะครับ ผม นี่นะครับ เอาฝั่งท้ายเข้าก่อนแล้วก็กดตรงนี้ลงไปนะครับ ให้มันลงล็อกเหมือนเดิมนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ คราวนี้ว่าจะเปิดติดหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับ คราวนี้เครื่องเปิดติดนะครับ ผมนี่ฮะแสดงว่าเมื่อกี้ตัว power supply มันเสียนะครับผมเพราะตอนเราเสียบมันไม่มีเสียง spark ของไฟนะครับ อันนี้เป็นวิธีเช็คแบบง่ายๆนะครับผมแต่ตรงนี้ผมจะปิดเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีปัญหาตรงจุดอื่นอีกไหมนะครับพอพอเราปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ตลับจะมาชิดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมแล้วก็นะไฟสีเขียวจะค้างนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะ